สวัสดีค่ะ รถกระบะมือสอง isuzu d-max นะคะ d-max 4 ประตูค่ะ คันนี้ปี 05 นะคะ เครื่องยนต์ Direct Turbo 2,500 cc นะคะ ภาษีพรบปี 67 ค่ะ มีกุญแจรีโมทนะคะ แม็กยางใหม่นะคะ ปี 2022 ค่ะ หล่อๆตามรูปเลยนะคะ ทรงสวยด้วยขับขี่สบายพื้นที่ใช้สอยเยอะบรรทุกก็ได้ค่ะ 4 ประตูหล่อๆนะคะ หาจับจองเป็นเจ้าของกันอยู่หรือเปล่าคะคันนี้สวยราคามิตรภาพนะคะ 159,000 บาทค่ะ จับจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ มีราคาตัดเงินสดนะคะ 159,000 บาท สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ เครื่องดีค่ะวิ่งทางไกลได้นะคะ แอร์เย็นแม็กสวยค่ะ ฟิล์มรอบคันติดมาเรียบร้อยนะคะ มีจอทัชสกรีนค่ะ เอกสารมีครบนะคะ สนใจเข้ารับชมตัวรถทดลองขับกันก่อนได้ค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีนะคะ รถคันนี้อยู่ที่ขอนแก่นค่ะ เบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วนะคะ รวมถึงรายละเอียดของรถด้วย ถูกใจยังไงโทรหาผู้ขายได้เลยค่ะ ติดต่อนัดหมายเข้าไปชมตัวรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ